พี่ครับแชมพูมอบด้วยครับแชมพู อ่า
มือได้ต่อห่อมาใส่ครับเดเดเดอาทิตย์
วันก่อนผมเอามามอบแล้วชุดหนึ่ง
นี่ถึงอาทิตย์แล้ว
ครับ
อ่า
มั้ง
เดเดอาทิตย์นึงแล้วผม
ใช้มาใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ
เอออาทิตย์นึงแล้ว
ครับ
จีมะกรูด
ผมใส่อาทิตย์มือแรกมือแรกที่น้องเพิ่นเอามาใส่เอามาให้ใส่เนาะครับเนาะ
อ่า บอกตรงๆด้วยพี่อย่าบ่ต้องเกรงใจนะ
ครับ ผมผมสิบอกกับน้องเพิ่นตรงๆแล้วก็บ่อ้อมค้อมครับบอกกันตรงๆเลยครับสิเครียดหรือบ่เครียดผม
เออเออจัดไป
ผมบ่บ่สนเลยครับได้เพราะว่าผมบอกตรงๆเลย
โอ้โห เออ
ปกตินี่ ผมสระผมนี่ผมสิสระ
อ่า
มือละเทื่อ
อืม
ครับมือนึงนี่มือสีบ่สีบ่นั่นคือคือสิสระซุมือซุมือเพราะว่าลักษณะการทำงานนี่มันมันสีครับมันสีเหงื่อออกอยู่แล้ว
เฮาเฮ็ดงานเฮามัน เหงื่อเหงื่อเฮาออกเสมอ อืม
พ่อน้องเพิ่นเอามาให้ใส่คู่นี้เนาะครับเนาะ
อืม เป็นได
สรุปแล้วว่า ผมสระมือ เว้นมือครับ
สระมือสระผมมือเว้นมือได้จาก
ครับสระสระมือเว้นมือจากปกติสาสาซุมือ
จากปกติต้องสระทุกมือ
ครับสาซุมือสามือนี่
อ่า
ปกตินี่สิสาสาซุมือเลย
อ่า
จากอันนี้นี่ผมสาแล้วปุ๊บ ผมสิเว้นมือได้หรือสองมือผมจึงผ้มจึงสาได้
โอ เออเออ
เพราะว่ามันผมมันนุ่มอยู่ครับผมผมมันยัง
วิธีการสระหมักคือผมว่าได้
คือกันครับผมเพื่อสิเอาเอาโตอันนี้ก่อน
ครับผมอ่าอ่า
แล้วก็ผมก็สิเอาน้ำใส่แล้วก็มักไว้พอมักไว้แล้วปุ๊บก็จังสิ
อ่า เออเออเออเอาเข็มหนวดตาม
เอาตัวนี้ตามแล้วก็ตามแล้วก็สิมักไว้แล้วก็เฮ็ด
จังแปรงฟันบัด
ของเจ้าของไปครับ
อ่า
เราก็จังมาล้างออก
เออนั่นล่ะ
คือ
เบา
ถูกต้อง
ประทับใจ
หัวบ่ค่ะ
อันเดียวครับ
เบาหัวดีบ่คันหัวบ่
เบาหัวบ่
มัน มันโล่งไปหมดนะครับบอกบอกกันตรงๆเลยมันมันเบา
โล่งเลย
คือลักษณะว่าขันมันบ่เบานี่เขาต้องสามือซุมืออยู่แล้วแม่นบ่ล่ะครับ
เออ
แม่นค่ะ
มันต้องสาซุมืออยู่แล้ว
เออมันต้องสระทุกมื้ออยู่แล้ว
พอเขาสาแล้วปุ๊บนี่มันเฮ็ดให้เว้นได้ครับ
ของท้องตลาดนะครับ อ่าอ่า
เว้นได้เว้นมือนึงได้อย่างเดียวหน่อยเขาก็ประหยัดแล้วนะครับเนาะ
อืม
จ้ะ
เขาก็ประหยัดแล้วหรือสองมือนี่ได้แต่ว่าขันเว้นมือนี่มันก็เฮ็ดให้มือที่สอง
อ่า อ่า
บ่สระก็ได้ไหมครับแต่ว่าผมก็อยากความสะอาดเนาะก็อยากให้มันได้
เออเออ ครับ อืม
จากปกติที่เคยสระ
อืม
มือซุมือเลยสระซุมือเลย
โอเคเลยครับ
มันก็ได้ประหยัดเฮาครับ
อืมจีมะกรูดมะกรูดจี
ผมว่าคุ้มมากๆเลย บอกแล้วสิเครียดหรือบ่เครียดผมบ่ฮู้เด้อ
วันนี้ <laughs> โอ้ยบ่เครียดแล้วเนาะกันนะ
ผมบอกตรงๆครับผม
บ่
<laughs> โอ
บอกตรงๆเลย
มามามื้อ้แรกเห็นแบบ
ย
ครับ
หัวพี่แล้วเปียกอยู่เนาะนี่ขนาดแบบบ่ได้สระได้เนี่ยเนาะ
อ่าเนาะ อ่า
ผมสามือ มื้อวานนี่
ดูน่ะ
มื้อคืนนี่ผมสามื้อคืนนี่แต่ว่ามื้อนี่ผมบ่สาเด้
เออ อ่า
ผมต้อง
นั่นแล้ว
ผมสิสามื้ออื่น
แต่บัดนี้แชมพูจีมะกรูดมะกรูดจีนี่สามารถสระผมหมักผมได้ทุกวันเช้าเย็นยังได้เลยครับผมออกแบบมาเพื่อสระผมให้ได้ทุกวันเพราะว่าผมต้องการดูแลเส้นผมในหนังศีรษะทุกวันครับนี่คือการ
เออ
คิดค้นมาเพื่อการนี้โดยตรงแต่พี่แก สามารถสระเว้นวันเว้นวันได้ก็โอเคนะครับ นะแต่สำหรับผมต้องทุกวันครับเพราะว่าผมเป็นโรคหนังศีรษะเป็นพองๆนะครับ
อืม มันสระแล้วมันสิเบามันสิ
แม่นผมเป็นสะเก็ดหล่อคันเด้ผมได้เฮ็ดอันนี้ขึ้นมาเนี่ย มาได้เม็ดเขียวเขามาผสมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
ถือถือ ถือถือว่าดีครับ
มันเลยเป็นสูตรนี่สำเร็จขึ้นมาได้ครับแต่กี้ผม เฮ็ดแตะบักกูดกะจักว่าแสบว่าคันเรื่องแต่ละบักกูดมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันหังบ่มีสรรพคุณในการ
แม่นแม่นแม่น
ดูแลเรื่อง ผื่นแพ้คันต่างๆไหม อ่าเพราะแต่ใดตัวนี้เขาใส่ปั๊บ
มันก็เลย ประสานกันไปเลย
ทำงานประสานกันเลยคะแนน เต็มสิบเลยบัด แต่เกาใส่บกกูดบ่ค่อยได้คะแนนเต็มปานนี้เสียบ่ทันได้เจ็บใจไหม
อือฮึ
เพิ่นนี่มาเกิดจากการที่เฮากินใส่แล้วมันมีแฮง
อันนี้พี่เราทดลองใส่ก่อนเดี๋ยวเราสิให้ลูกสาวกับ
อ่า
คือคือ
แม่บ้านใส่ต่อ
อ๋อ
แมนครับผมผมจะใส่ชุดนี้ก่อน
เลยค่ะ
อ่า
ครับ คือสิบ่ให้แม่บ้านกับลูกใส่
<laughs>
หามาใส่กับพ่อเด็ดขาดผมสิใส่ตัวนี้ก่อนเบิดชุดนี้แล้วครับเพราะว่าลูกกับแม่บ้านเพิ่นนี่ผมลนหลายเดี๋ยวจังสิให้เพิ่นใส่ต่อไปว่าสิเป็นรูปแบบใด
เออ ครับ โอเค โอเคเลย โอเคครับ
ครับ
อ่ะ
ตามนี้ก็ประทับใจแล้ว
เออโอเคเลยครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ชายครับวันนี้ขอบคุณพี่ชายกับ รีวิวรีวิวดีๆที่จากความรู้สึกจากใจเลยนะครับเนี่ยจากผ่านไปอาทิตย์เดียวเนาะอาทิตย์เดียว
อืมแม่น
อ่ามาติดตามผลเนาะวันนี้เนาะแล้วก็มามอบเจ้ามิตรเขียวกล่องเขียวเพื่อไปดูแลน้องวัวด้วยนะครับนะตัวนี้
แม่น
นะครับอืม โอเค
นะเดี๋ยวเราถือก่อน
ขอบ ครับผมครับ
เอา
โอเคครับต่อไปก็สิอุดหนุนครับ
ครับไม่เด้อบัตรขออนุญาตเด้อบัตร
เอา <laughs> เกือบ
อ่า อ่า มา
ทำเวลาเลยเด้อพี่
ครับผม
เนาะมื้อนี้พี่ก็ไปจัดการลูกวัวซะก่อนก็คอยเบิ่งน้ำเบิ่งหยังอย่ามันขาดอยู่ข้างๆ